รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชีวิตยุคทันสมัยมันขาดมันหายเธอไม่เต็มสักที เจอใครที่เขาได้ดีก็วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน ร้องหาดินฟ้าให้ช่วยดูเหมือนคนป่วยขอยาแก้ปวดเฉียบพลัน เงินทองมาตั้งกองอวดกันใครมากกว่ากันได้กลายเป็นคนดี เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจนะโยมอ่ะเย็นเย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ ของโยม
ในที่สุดเนี่ยเราก็ได้บ้านมาเป็นของเราสักทีนะ
นั่นสิพ่อตอนจ่ายเงินงวดสุดท้ายเสร็จเนี่ยฉันดีใจจริงๆเลย ขายของเก็บเงินผ่อนมาตั้งนานพอได้บ้านเป็นของเราแบบเนี้ยมันหายเหนื่อยเลยนะพ่อ
<laughs> ใช่ เอองั้นเดี๋ยวพ่อโทรบอกลูกๆให้ย้ายกลับมาอยู่บ้านเราดีกว่า บ้านน่ะมันจะได้เป็นบ้านที่อบอุ่นจริงๆสักที
ดีเหมือนกันนะพ่อโทรเลยนะลูกๆรู้เนี่ยจะได้ดีใจไปกับเราด้วย
อืม ฮัลโหลชาญ ไอ้ชาญ เฮ้ย ยังไม่ทันได้คุยอะไรตัดสายทิ้งไปละ
ลูกมันคงยุ่งนะพ่อ
จะยุ่งอะไรกันนักกันหนา ก็แค่จะบอกข่าวดีเท่านั้นแหละ
ชาญไม่ว่างก็โทรหาชมพู่ได้นินพ่อ
เออจริงสินะ เพื่อลูกสาวมันจะว่างคุยกับพ่อมันบ้าง <laughs> ตัดสายทิ้งไปอีกแล้ว
ใจเย็นนะพ่อไป เราไปทำบุญให้สบายใจกันดีกว่า
เอางั้นก็ได้นะแม่ เราไปกัน
อายุวันโนสุขังพระรัง
สาธุ
เจริญพรสุขกายสุขใจกันนะโยม
เดี๋ยวฉันเอาน้ำไปเทที่โคนต้นไม้ก่อนนะพ่อนะ
จ้า
เออเจริญพรโยม ไปยังไงมายังไงถึงแวะมาถวายสังฆทานได้ไม่ต้องขายของหรือ
พอดีผมไม่จ่ายค่างวดบ้านงวดสุดท้ายเสร็จและก็ได้โอนบ้านมาเป็นของตัวเองนะครับ ก็เลยแวะมาทำบุญเอาฤกษ์เอาชัยซะหน่อยครับหลวงตา
มีบ้านเป็นของตัวเองแล้วแบบนี้ก็ดีสิครับ
ครับผม
อืมทีนี้ก็หมดภาระไปอย่างหนึ่งแล้วนะโยมนะ
ครับ นี่ผมกับแช่มเองก็กะว่าจะชวนลูกๆเลยกลับมาอยู่ที่บ้านให้พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวนะครับบ้านมันจะได้เป็นบ้านสักที
ดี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 แต่ว่าโยมได้คุยกับลูกเขาหรือยังล่ะ
ก็ เจ้าชาญโทรมาพอดีเลยครับ ฮัลโหลเออว่างพอจะคุยกับพ่อแล้วเหรอลูก เฮ้ยไม่มีอะไรหรอกพ่อกับแม่เนี่ยเพิ่งจะไปโอนบ้านเสร็จ ก็เลยอยากจะให้พวกแกน่ะย้ายกลับมาอยู่ที่บ้าน ฮะ อะไรนะ แล้วนี่แกจะไปเสียค่าเช่าเขาทำไมฮะ บ้านเราก็มี ชาญ ไอ้ชาญ เฮ้ย คุยไม่ทันรู้เรื่องเลยตัดสายไปอีกแล้ว
ใจเย็นๆนะพ่อค่อยๆคุยกับลูกมันนะ
นั่นสิโยม ลูกเนี่ยเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาก็ได้นะ
มันจะเหตุผลอะไรกันนักกันหนาล่ะครับหลวงตา ก็แค่ย้ายกลับมาอยู่บ้านแค่นี้ไอ้เรานี่อุตส่าห์หวังดีไม่อยากให้มันเสียค่าเช่ามันจะได้มีเงินเหลือเก็บ นี่อะไร
เออใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยพูดค่อยจากันลูกเขาโตแล้ว
ก็เพราะโตนี่ครับมันถึงก็คิดว่าตัวมันเองนะปีกล้าขาแข็งมันไม่เห็นหัวงอหัวดำแล้ว ผมไม่รู้นะครับยังไงวันนี้ผมต้องบังคับให้มันกลับบ้านให้ได้ ผมไปก่อนนะครับหลวงตา
เดี๋ยวก่อนสิพ่อ ดิฉันกราบลานะคะ
เชิญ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 โยม คุยกันดีๆนะอย่ามีเรื่องมีราวกันนะโยม
ค่ะ พ่อรอด้วย
พายุลูกใหญ่เลยนะครับหลวงตา
ก็เดี๋ยวเปลี่ยนไอ้ตรงนี้เสร็จ
อ้าวเสือมันทำอะไรอ่ะ เอารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเหรอ
โอ้ยจะบ้าเหรอไม่ใช่รถฉันนี่รถลูกค้าพอดีเขามาเอาของที่สั่งไว้แล้วรถมันเครื่องมันอืดๆอ่ะเขาเลยฝากมาให้ดูอ่ะเพราะเขาไปประชุมต่อ
โอ้โห แกนี่มันเป็นพ่อค้าที่เปี่ยมไปด้วยน้ำใจ สุดยอดจริงๆเลยนะเสือ
อยากปฏิเสธเหมือนกันละแต่ไม่ทันว่ะ
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เห็นทำหน้าเป็นหมาสงสัยอยู่ได้เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวคนไม่ใช่หมาไอ้นนท์เออก็ฉันสงสัยที่ว่าไอ้น้ำมันเครื่องเนี่ยพอเปลี่ยนแล้วเครื่องมันจะหายอืดได้ด้วยเหรอ
ได้สิครับ
เฮ้ยจริงเนี่ย
จริงครับ เพราะน้ำมันเครื่องเนี่ยช่วยหล่อลื่นทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกทั้งยังช่วยป้องกันการสึกหรอของเครื่องยนต์ด้วยครับ
จริง เพราะฉันเอารถที่สอนอมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วโอ้โหเยี่ยมปลอดภัยหายห่วง
โอ้โหแบบนี้ก็สบายหายห่วงเลยอะลูกค้าต้องปลื้มใจแน่ๆเลยอะ
อืม
อืม แหม มาทำอะไรตรงนี้ออกมานี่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 
แกล้งอ้อยทำไมเนี่ย
โอ้ยพี่ไม่ได้แกล้งแล้วอ้อยมาทำอะไรตรงนี้ลับๆล่อๆอ่ะฮะทำอะไรเนี่ย
มาทำอะไรก็ มา มาดูรถไงเผื่อวันหนึ่งอ้อยซื้อรถขึ้นมาอ้อยจะได้รู้เรื่องไง
เออใช่เหรอฮะ
จริง นี่ไงเนี่ยเนี่ยกำลังดูอยู่ว่าคุยอะไรนี่น้ำมันเนี่ยฟังอยู่เลยเนี่ย
อ๋อหราฮะใช่เปล่า
ใช
อื่ ม <laughs> ใช่น้องบอกอยู่
ไปแล้ว
เออไปไป ไหน ดีๆนะพี่นะเออ
ไว้รอให้ลูกมันพร้อมก่อนค่อยคุยก็ได้นี่พ่อใจเย็นก่อนนะ
ก็ให้มันรู้ไป ว่ามันจะไม่ยอมรับสายพ่อมัน ปิดเครื่องนี้เลยเนี่ย ดี
พ่อจะไปไหน
ในเมื่อโทรไปแล้ว มันไม่ยอมคุยด้วย ฉันก็จะหามันถึงที่เลย
ใจเย็นๆก่อนนะไว้ค่อยคุยก็ได้ยังไงเนี่ยบ้านมันก็เป็นของเราอยู่แล้วไว้ลูกมันพร้อมมันก็กลับมากันเองแหละ
ทำไมจะต้องรอให้พร้อมด้วยอ่ะกับแค่ย้ายบ้านมาอยู่กับพ่อกับแม่เนี่ย ไม่รู้อ่ะยังไงวันนี้จะต้องคุยกับมันให้ได้ไป
ก็เพราะเป็นอย่างนี้นั่นแหละ ลูกมันถึงไม่อยากอยู่ด้วย
ยังไงเนี่ย พวกมันต้องกลับมาอยู่ที่นี่
งั้นก็เชิญอยู่ไปคนเดียวเถอะฉันไม่อยู่ด้วยแล้ว
ไปเลย ไปแล้วไม่ต้องกลับมานะเว้ย
เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ
ใจเย็นๆนะ โบราณเขาสอนเอาไว้ว่าน้ำกำลังเชี่ยวก็อย่าเอาเรือเข้าไปขวาง เอาไว้ให้โยมชุ่มเขาอารมณ์เย็นกว่านี้แล้วเราค่อยคุยกับเขา
ที่ลูกๆอ่ะมันหนีไปอยู่ข้างนอกอ่ะเพราะว่าเขาจะคอยบังคับกะเกณฑ์ให้ลูกทำตามเขาเนี่ยค่ะ ไอ้ผัวแล้ว
โยมค่อยพูดค่อยจากับเขานะ ตอนนี้หลวงตาว่าโยมน่าจะไป นอนหลับพักผ่อนซะก่อนเดี๋ยวจะพานเจ็บไข้ไม่สบายเอานะ
ค่ะหลวงตา
แล้วแบบนี้จะทำยังไงดีครับหลวงตา
ก็ต้องคอยดูกันต่อไปละเนน คนที่มีทิฏฐิแรงกล้าอย่างโยมชุ่ม ต้องพูดจากับเขาด้วยเหตุด้วยผล คิดว่าสักวันเขาก็คงเข้าใจ ไปตอนนี้แยกย้ายกันไปจำวัดเนน เดี๋ยวเช้าจะได้ลุกบิณฑบาตแต่เช้านะ
ครับหลวงตา
ธรรมาวัฏชันติอายุวันโนสุขังพระรัง
สาธุ
เจริญพร โยมป้าแช่มสบายใจแล้วนะ เอ๊ว่าแต่ว่าทำไมมาตักบาตรไกลถึงนี่ล่ะ
ป้าเขาค้างที่นี่ค่ะหลวงตาเมื่อคืนอะเมาส์กันมันใช่ค่ะ
อ้าว ไม่ได้กลับบ้านหรอครับ
กลับไปแล้วค่ะแต่ไม่เจอตาชุ่มแถมตาชุ่มอ่ะยังเอากุญแจไปด้วย ก็เลย ต้องมาขออาศัยป้าน้อยนากับอ้อยนี่แหละค่ะ
อืมเจริญพรโยมยังไงยังไงก็ค่อยๆคุยกันนะใจเย็นๆสามีภรรยาเนี่ยตัดกันไม่ขาดหรอก
โอ้ยหลวงตาตัดตัดไปเถอะค่ะคนไม่ดีแบบเนี้ยตัดตัดไปเลยค่ะตัดไปเลย
นางอ้อย
ถ้าอย่างนั้นอีฉันขอไปรอที่วัดได้ไหมคะ เผื่อเขามาตามเนี่ยเขาจะได้เกรงใจหลวงตาไม่ทำอะไรที่รุนแรงอะค่ะ
อืมจะเอาอย่างนั้นเหรอก็ได้เชิญเชิญ เจริญพร นี่เรากลับ
สาธุค่ะ
รู้ครับนานนะครับ
ครับ
ใจเย็นนะพี่นะรออีกแป๊บเดียวจะเสร็จอยู่แล้วครับนะครับ
ครับ
แป๊บหนึ่งนะครับใจเย็นครับ ไอ้คม มึงทำอะไรอยู่นะฮะนานแล้วด้วยลูกค้าสั่งเลยเฮ้ย
ไอ้ยอด นี่ข้าการเร่งจนมือจะพันอยู่เลยนะ ของอร่อยก็ต้องรอกันหน่อยสิวะ
โอ้ยเขาจะรอไม่ไหวสิวะเขามานั่งตั้งนานแล้วนะเว้ยเขาจะลุกแล้วเนี่ย
ไปห้ามเขาไว้สิ
พี่ครับใจเย็นนะครับเดี๋ยวอย่ารีบไปไหนกันครับพี่ใจเย็นสิครับแค่นี้แป๊บเดียวได้กินแหละครับ
กินไม่ทันแล้วครับ
ฮะ
เนี่ยกำลังคลั่งเลยครับจะเผาบ้านอยู่แล้วพี่เนี่ยไลฟ์สดมาเลย
คนเผาบ้าน
ผมไปไลฟ์ไม่ทันนะผมไปนะไปก่อนนะ
ไลฟ์สด ที่ไหนพี่ที่ไหน
ท้ายตลาดท้ายตลาด
ที่ไหนน้อง
ท้ายตลาดค่ะ
ที่เดียวกัน ท้ายตลาด เฮ้ยข่าวใหญ่นี่ว่า ดังเลยเนี่ยยอด อาคมเฝ้าร้านแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันไปไลฟ์สดก่อน
ไอ้ยอดทำไมข้าต้องเฝ้าด้วยล่ะ
คิดดูสิ อาหารที่เขาสั่งไว้มึงทำให้หมดเลยแล้วก็ทำเพิ่มอีกสี่ห้าเท่าเข้าใจป่ะคนมันคลั่งคนมันโหดพอเสร็จจากตรงนู้นมันต้องหิวหิวเสร็จปั๊บไปไหนก็ต้องแห่มากินที่นี่มึงทำให้ทันกันแล้วกันรวย
เอางั้นเหรอ
เออเจอกัน
รวย
หวังว่าครอบครัวคุณจะมีความสุข เพราะมึงทำกับกูอย่างนี้
ใจใจใจเย็นใจเย็นใจเย็นต้องชุ่มอย่า
ไม่ต้องมายุ่ง
วุ่นวายวุ่นวายใจเย็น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 
ในเมื่อมีบ้านแล้วมันไม่อยากอยู่บ้านกันนัก ก็เผาเลย ไป ไป
ลุง ตาชุ่มเขาข้างอะไรของเขาอะ
พอเห็นว่าแกทะเลาะกับลูกเรื่องจะให้ลูกแกกลับมาอยู่บ้านนะลูกแกไม่ยอมกลับ
อ่า
กลับคิดว่าจะเผาบ้านทิ้งเลย
เรื่องแค่นี้จะเผาบ้านเลยเหรอ
อ่า
วิไม่ได้การแล้วอย่างนี้
เอาแกมาช่วยเขาเหรอ
เปล่าครับผมจะไลฟ์สดครับโอ้โหยอดไลค์พุ่งกระจายแน่งานนี้
โอ้ยแทนที่ว่าจะช่วยกัน
โอ้ลุงถึงผมไม่ไลฟ์คนอื่นเขาก็ไลฟ์โอ้โหสำคัญขนาดนี้ต้องไลฟ์
นี่หัวใจรัวๆหัวใจรัวๆ
เสียครับ อ่าไหนบอกว่าจะกินข้าวร้านน้าของพี่ยอดนี่ครับ
ก็ฉันไปมาแล้วแต่พี่ยอดอะไปไหนไม่รู้ทิ้งน้าคมอยู่ร้านคนเดียวอะแล้วทำกับข้าวซะเยอะแยะเลยนะแต่ไม่ให้ฉันกินฉันก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวกินด้วย
เออ
เอาเล็กน้ำไม่ผักไม่งอกที่หนึ่งครับ
กำลังดู เฟซบุ๊ก เลยกำลัง
ดูสาวนี่
โอ้ยน่ารักอยู่แล้ว
เฮ้ย อะไรแกจะโวยวายอะไรเนี่ยเสือ
ลุงลุงลุงชุ่ม
ลุงชุ่ม
เออ
ลุงชุ่มผมว่าแช่มไงถูกเว้ย
เอ้ยอันนั้นน่ะรู้แล้วแต่เนี้ยลุงชุ่มอ่ะกำลังข้างเผาบ้านตัวเองเนี่ย
คิดว่าเรื่องอะไรแค่ข้างเผาบ้านตัวเฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงดิ
เฮ้ย
เอาไงดีอะเนี่ย
ไปบอกหลวงตาเดี๋ยวฉันรีบไปห้ามลุงก่อน
เออเออเออ
ไปไปเลย
ก๋วยเตี๋ยวที่สั่งไว้เดี๋ยวเดี๋ยวฉันมากินนะ
ไปเถอะห่วงอะไรนักหนา
เว้ยไอ้นนท์
ลุงครับใจเย็นก่อนนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรครับลุงใจเย็นก่อนครับ
อย่าเข้ามานะถ้าเข้ามากูเผาพร้อมตำรวจเลย
ใจเย็นนะครับลุงพี่ยอดช่วยผมหน่อย
ช่วยอยู่นี่ไงอ่ะ เดี๋ยวพอคนเห็นนะเดี๋ยวแห่กันมาเพียบให้ดูเลย
เฮ้ยพี่ยอด ใจเย็นก่อนนะครับใจเย็นก่อนนะครับ
โยมชุ่ม โยมชุ่ม ตั้งสติให้ดีมีอะไรค่อยคุยกันโยม
อย่าทำอย่างนี้เลยนะพ่อ กว่าเราจะมีวันนี้ เราเหนื่อยกันมามากนะพ่อ
แล้วมันจะมีประโยชน์อะไร สุดท้าย ลูกก็ไม่กลับมาอยู่บ้านนี้ด้วยกัน ขอมาทิ้งเลยดีกว่า
โยมโยมโยมฟังหลวงตาฟังหลวงตา เรื่องแค่นี้โยมถึงกับจะเผาบ้านทิ้งเลยเหรอ โยมคิดให้ดีๆก่อน ว่าเราจะหาเงินหาทองผ่อนมาได้เนี่ยเสียแรงเสียเวลาไปตั้งเท่าไหร่ โยมจะปล่อยให้มันมอดไหม้ไปพร้อมกับไฟในใจของโยมเลยหรือยังไง ฮะโยมคิดก่อน
ไฟในใจใช่ไหม
ใช่
แต่งั้นก็ปล่อยให้มันเผาตัวมันตายไปด้วยเลย
ลุงครับลุงครับ
เย็นไว้นะโย มันอยู่ที่ใจ เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ
ใจเย็นก่อนนะครับลุง ส่งมาให้ผมครับ
อย่าเข้ามาเลย
ถอยดีกว่าครับ
พ่อ พ่ออย่าทำอย่างนี้
เอาไงดีครับ
ใจเย็นๆเอาไว้ให้โยมชุ่มแกอ่อนแรงก่อนค่อยเข้าไปชาร์จ
ได้ครับลุง
เดี๋ยวผมเข้าไปช่วยอีกแรงครับ
พ่อ พ่ออย่าทำอย่างนี้นะพ่อ
พ่อ อย่านะพ่อ
ฉันชมพู่นี่มาได้ไงล่ะลูก
ก็เห็นจากไลฟ์สดที่เขาแชร์กันมา
ทำไมพ่อถึงทำแบบนี้อะแม่
มากันแล้วเหรอ แล้วแกจะได้รู้ ว่าสิ่งที่พวกแกทำกับพ่อก็จะเกิดอะไรขึ้น
พ่อจะทำอะไรอะอย่านะ
อย่าครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
ผมขอโทษนะครับพ่อ
หนูก็ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะ
อย่าโกรธลูกมันเลยนะพ่อ ลูกมันก็สำนึกผิดแล้วอะนะ
แต่ยกโทษให้แล้วเนี่ย พวกแกจะกลับมาอยู่ที่บ้านหรือไง
ผมก็บอกพ่อไปแล้วนี่ครับ ว่าถ้าผมย้ายกลับไปอยู่ที่นี่ ผมก็เดินทางไปทำงานลำบาก
หนูเองก็เลิกดึกนะพ่อ ถ้าหนูต้องกลับมาที่เนี่ย หนูก็กลัว
กลัว แต่ต้องไปจ่ายค่าเช่าบ้านเขาเนี่ย หนูไม่กลัวจนเหรอลูก
เจริญพรโยมชุ่ม หลวงตาว่าโยมลดทิฐิลงสักนิดหนึ่งนะ ลูกเขาก็มีเหตุผลของเขาเราควรจะรับฟังเขาบ้าง แล้วข้อสำคัญโยมชุ่มต้องรู้จักเมตตาและการให้อภัย มันจะได้ลดความโลภความโกรธความโมโหในใจลงได้บ้างไม่เช่นนั้นมันก็เกิดเรื่องวุ่นวายไม่เข้าใจกันไม่จบไม่สิ้นนะโยม นะเชื่อหลวงตาเถอะ
ครับและการทำแบบนี้ มันก็ผิดกฎหมายด้วยนะครับลุง
อืม
คือ ผมเองก็ไม่ได้ทิฐิอะไรมากมายนักหรอกครับหลวงตา แต่ว่า ผมน้อยใจนะครับ สู้สาพยายามทำมาค้าขาย เก็บเล็กผสมน้อย เก็บหอมรอมริบเพื่อจะได้มีบ้านไว้ให้ลูกๆเขาอยู่กัน เพราะผมเชื่อว่า ไม่มีความสุขใดเนี่ย จะเท่ากับการที่ได้มีบ้านแล้วก็อยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ ผมต้อง ขอโทษหลวงตาด้วยนะครับ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ผมก่อเรื่องวุ่นวายขึ้นนะครับ
ไม่เป็นไรโยม ทุกคนเข้าใจ ยังไงยังไงครอบครัวของโยมก็อบอุ่นอยู่แล้วเพราะทุกคนรักกันเมตตากันคุยกันด้วยความเข้าอกเข้าใจ นะและข้อสำคัญเนี่ยลูกๆเนี่ย ก็ต้องเข้าใจพ่อด้วยอย่าเอานึกถึงแต่เรื่องของตัวเอง เข้าใจไหมอย่าลืมพระอรหันต์ในบ้านของเรา ท่านจะดีท่านจะร้ายยังไงก็ต้องเคารพท่านให้เกียรติท่าน เชื่อหลวงตาเถอะอยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเรา เพราะบ้านมันคือวิมานของเรา
ครับหลวงตา
ค่ะหลวงตา
เออ
พวกผมสัญญานะครับพ่อ ว่าถ้าวันหยุดยาว ผมจะกลับบ้านมาอยู่กับพ่อ กับแม่นะครับ พ่ออย่าโกรธผมกับน้องเลยนะครับพ่อ
จริงๆพ่อก็ไม่ได้โกรธพวกแกที่ไม่ได้ย้ายเข้ามาอยู่นี่หรอก แต่ว่าที่มันโมโหเนี่ย ดูเหมือนพวกแกไม่ค่อยสนใจพ่อเลย
ขอโทษจริงๆครับพ่อ
หนูก็ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะ หนูรักพ่อนะ
ยกโทษให้ลูกมันนะพ่อ
ไม่โกรธหนูนะพ่อนะ
สำคัญเลย
พ่อจ๋า
นะพ่อ
แบตยังไม่หมด
ก็ได้
ผมรักพ่อนะครับพ่อ
ไม่เอาแบบนี้แล้วนะพ่อ
ผมรักพ่อนะครับพ่อ
ยอด ยอด ไฟแช็กมันโคตรดีเลยว่ะพี่ผมเป่าเท่าไหร่มันก็ไม่ดับอ่ะ แล้วมันจะดับยังไงอ่ะ
ของมึงเหรอ
ไม่ใช่
ทิ้งไป
อ๋อเออ เฮ้ยเฮ้ยพี่ไม่ไม่ไม่หาแล้ว
เปียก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 ไปเร็วพี่ยอดเข้าไปเปียก
พูดแล้วก็ขึ้นพูดแล้วก็หมั่นไส้ขึ้นขอสักทีเอ้ยยอดเพราะแกคนเดียวเลยไอ้เสือมึงบ้าปะเนี่ยฮะ
อะไร
เกือบจะวอดวายทั้งหมู่บ้านแล้วดีที่ฝนตกช่วยไว้งั้นไหม้หมดทั้งหลังเลยมึง
โอ้ยก็ไฟแช็กกับพี่มันจุดแล้วมันไม่ดับไงฉันก็ถามพี่พี่บอกให้ทิ้งฉันก็ทิ้งเลย
โอ้กูก็ไม่คิดมึงจะทิ้งตรงนั้นโถไอ้ซื่อ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ ผมว่าเป็นเป็นเพราะผมนี่แหละครับที่ทำให้เหตุการณ์มันสงบลงนะครับหลวงตาครับ
พี่ยอดมากกว่าละครับที่ทำให้เรื่องเนี่ยมันวุ่นวายมากขึ้นครับ
วุ่นวายอะไรเนนฮะถ้าเกิดว่าฉันไม่ไลฟ์สดอะลูกเขาจะมาเห็นไหมแล้วจะมาทันเวลาแบบนี้ไหมลองคิดดูคิดดู
ก็ไอ้ที่พี่ไลฟ์สดเนี่ยแทนที่พี่จะเข้าไปช่วยเขา แล้วพี่ก็ไม่ช่วยพี่รู้เปล่ามันผิดกฎหมายนะ
โอ้โหมึงรู้เหรอเรื่องกฎหมายถามไอ้นนท์มันนี่
จริง
นี่ไง
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับพี่ยอดเห็นคนอื่นตกอยู่ในภัยอันตรายถึงแก่ชีวิตแล้วพี่สามารถช่วยได้แต่พี่ไม่ช่วยมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับพี่ยอดชัดไหม
ชัดเจน
เฮ้ยแต่ว่าฉันกลัวไงเข้าใจปะกลัวเขาไม่อยากเข้าไปแบบผีผามไงเกิดแต่ทุ่มจุดไฟแช็กบุ๊บขึ้นมาไหม้ตรงนั้นฉันก็ตายไปด้วยนะเว้ยทุกคนก็ตายเข้าใจเปล่าฉันก็เลยใช้วิธีการไลฟ์สดเพื่อช่วยเขาไง
ช่วยครับช่วยมากเลยครับ
อ้าวงี้ทุกคนฟังหลวงตาฟังหลวงตา ทุกอย่างมันมีสองด้านเสมอมันมีทั้งคุณทั้งโทษทั้งประโยชน์ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกใช้ให้มันถูกกาละถูกเทศะถูกการถูกเวลาเข้าใจไหมยอด
ใช่ไหมคะ
ใช่อยู่แล้วครับหลวงตา
จำเรื่องนี้ไว้เป็นตัวอย่างให้ดีก็แล้วกันนะต่อไปถ้าจะทำอะไร มันจะต้องมีสติ อย่าปล่อยให้อารมณ์โกรธเข้ามาครอบงำจิตใจของเราได้ ไม่เช่นนั้นมันก็จะเกิดเรื่องวุ่นวายอย่างที่เห็นเมื่อกี้ไม่รู้จักจบจักสิ้น
สาธุ
เจริญพร
พัดลมมันเสียมึงซ่อมได้ปะ
ขอให้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยผมซ่อมได้หมดเลย ห้องหุงข้าวป้าน้อยหนาที่พี่อ้อยเอามาให้ซ่อมเมื่อวานเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ
จะเสียบแล้วนะ
ก็วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน ร้องหา